ว่าแล้วก็เปิดผายหงายมือใส่กันมาทีนี้ที่ว่าไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มกระดิกหัวเริ่มสายท้ายเริ่มกระดิกเริ่มหัดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มบี้กันมาแล้
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจับตาดูที่ต้องถามว่าตอนนี้ใครจะหนีใครจะอยู่ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยตอนนี้ลองนำแบบเบียดแซงมาคนยิงหัวต่อหัวแต่ต่อแต่ต่อคนตะบิดตามหมดเลยมอง
ว
ตีมีดมือเดือดำไม่ผูกพันตะเป็นเร็วพายใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์ว่าไงเทพศักดิ์สิทธิ์ว่าไงเจ้าแม่ธรรมเนียมก็ไม่ยอมเจ้าแม่ธรรมเนียมเจ้าแม่ธรรมเนียมจะไม่ยอมได้ไงเจ้าแม่ธรรมเนียมไม่ยอมจากร้อยเอ็ดเทพศักดิ์สิทธิ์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 ไม่ได้เจ้าแม่ธรรมเนียมเจ้าแม่ธรรมเนียมใกล้แล้ว50 เมตรสุดท้ายเทพศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ธรรมเนียมเจ้าแม่ธรรมเนียมเทพศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ธรรมเนียม
เอาแล้วจะแม่ทำเนียมหรือจะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์คุยกี่ทุกทีเบียดกันมากี่ขึ้นไปบอกว่าอย่างไรแม่ทำเนียมก็ไม่ยอมลูกรักแล้วก็ไม่ยอมเทพศักดิ์สิทธิ์ลูกรักก็ไม่จะเบียดหนีกี่และสุดท้ายก็หัวเข้าเส้นชัย
เดี๋ยวให้ฝ่ายจัดการแข่งขันดู replay สักหน่อยนะครับตอนนี้คู่ขี้สูสีซะเหลือเกินนะครับตัดสินยังไม่ได้เลยว่าใครชนะนะครับระหว่างเทพศักดิ์สิทธิ์กับเจ้าแม่ธรรมเนียม โอ้โหตอนนี้นะครับประมาณ5 เม็ดข้าวสารนะครับดูแล้วนะครับ
โอ้เป็นนักพากย์ไก่ชนมาพากย์เรือก็โอเคนะครับ
ครับขออนุญาตประกาศผลการแข่งขันเรือ 40 ฝีพายนะครับที่สนามเทศบาลตำบลท่าขอนยางระหว่างเรือเทพศักดิ์สิทธิ์อยู่ในร่องน้ำน้ำเงินพบกับเรือเจ้าแม่ธรรมเนียม อยู่ในร่องน้ำสีแดง ผลการแข่งขัน เรือ เทพศักดิ์สิทธิ์อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะเจ้าแม่ธรรมเนียมครับในรอบนี้ขอเสียงปรบมือให้กับเรือทั้งสองทีมครับ